สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่เพื่อนๆนะครับทุกท่านนะครับพี่ๆสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับผมแล้วก็พี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับเน้นรอบปกติลอง VIP นะครับผม สำหรับแนวทางหุ้นของผมเนาะก็ผมทำจากสูตรคำนวณนะครับพี่ๆอาจจะไม่เหมือนสูตรของ อาจารย์ท่านอื่นนะครับอาจารย์ท่านอื่นนี่เขาอาจจะรอแบบตัวเปิดตัวปิดประมาณนี้นะครับแต่ของผมคือทำตามสูตรผลนะครับพี่เนาะก็ถ้าชื่นชอบนะครับก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมดูนะครับเนาะ ก็สำหรับแนวทางนะครับ ในวันศุกร์นะครับผมขอสรุปผลของวันศุกร์นะครับเพราะว่าเสาร์อาทิตย์ผมไม่ได้ลงนะครับ ก็วันศุกร์ของเราในรอบเช้าเนี่ยยังเดินไม่ดีนะครับพี่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยสู้รอบบ่ายไม่ได้รอบบ่ายเนี่ยมาเกือบทุกวันเนาะแต่ว่ารอบเช้าเนี่ยไม่มานะครับพี่รอบเช้า ผมให้6กับ1ไปผลที่ออก508 86นะครับของเรา86 86ไม่มีเนาะเน้น69นะครับ มาเป็นเพียงเลขวิ่ง นะครับ VIP ส่วนปกตินะครับ675กับ82 6ก็มาอยู่ข้างหน้านะครับก็ถ้าใครวิ่ง6บนเนาะก็ถือว่ายังมาอยู่นะครับเลขวิ่งนะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับผมให้วิ่ง8รูด3ไปผลรอบปกตินะครับ148กับ55นะครับของเรามาเข้าในตัวเน้นนะครับพี่ แต่เป็นตัวกลับนะครับ84 48นะครับแล้วก็วิ่ง8ด้วยนะครับ ส่วน3ตัวพี่ๆดูเกือบแตก3ตัวตรงนะครับ อันนี้138ออก148นะครับผม แต้มเดียวนะครับพี่แต้มเดียว ไอตัวเนี้ยถ้าเกิดผมเอา184เนี่ยยังจะเข้าตัวโต๊ดเนาะแต่ว่า พี่ๆในกลุ่มนากัญญาน่าจะมีโชค3ตัวนะครับ เนาะนากัญญาน่าจะมีโชค3ตัวในรอบนี้นะครับเพราะว่า ถ้าใครเล่น3ตัวเนี่ย ถ้ามีทุนนะครับพี่พยายามติดไว้เนาะติดไว้สักหน่อยก็ยังดีเนาะอันนี้ผมเน้น1 181เนาะสมมติ181ก็อาจจะติด184ไว้สักหน่อยนะครับพี่เนาะ ประมาณนี้นะครับผม ส่วน VIP นะครับ513กับ50นะครับของเราก็มาเข้าตัวกลับมาเดิมนะครับ31 13นะครับวิ่งรุ่นที่3นะครับมานะครับพี่ ก็รู้สึกว่าวันศุกร์ใน5เดินดีมากเลยนะครับเนาะทั้งเช้าทั้งบ่ายเลย ก็จะประมาณนี้นะครับพี่แนวทางของวันศุกร์นะครับ ส่วนแนวทางของวันที่3นะครับพี่เมษายน 2566 นะครับ ก็มารับชมกันนะครับว่าเดือนใหม่เนาะจะปังจะเฮงนะครับเหมือนเดือนมีนาหรือเปล่านะครับ เลขวิ่งนะครับพี่ ผมให้วิ่งไปที่เลข7นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลข2นะครับผม ประกบคู่ 7 2 7 3 7 8 7 9 2 3 2 4 2 8 2 9นะครับผม ตัวเน้น นี่เลย นะครับ หลักร้อยนะครับผมให้ไปที่เลข3นะครับ นี่เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับพี่ รอบบ่ายผมให้ วิ่งไปที่5นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข1 1 2 1 3 1 7 1 8นะครับ 5 2 5 3 5 7 5 8นะครับผม ตัวเน้น 12นะครับ 12แล้วก็ 13 52 58นะครับผมก็ จะประมาณนี้นะครับ3ตัวนะครับ2 1 2 2 5 1นะครับพี่ๆเนาะตัวเลขถูกอกถูกใจกันหรือเปล่านะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็วันจันทร์นะครับใครยังไม่แน่ใจเนาะก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมก่อนนะครับพี่ๆเพราะว่าเรายังไม่รู้ทิศทางแนวทางหุ้นเนาะว่าเขาจะมาแบบไหนนะครับเนาะแต่ถ้าใครชื่นชอบแนวทางที่ผมลงให้นะครับก็ตามตัวเน้นตัวเจาะวิ่งรูดได้เลยนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก่อนออกไปขอกำลังแรงใจพี่ๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ